สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมาเหล่าจันทร์จากโรงเรียนรักวิทยาค่ะ สอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูผึ้งจะมาเล่านิทานเรื่อง อีเล้งเค้งโค้ง แต่ไม่ได้มาเล่านิทานอย่างเดียวนะคะ วันนี้จะให้ทุกๆคนช่วยกันหาสระอาที่มีอยู่ในคำในเรื่องอีเล้งเค้งโค้งด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังกันเลยค่ะ มีห่านตัวหนึ่ง หน้าบึ้งหน้าบูด ไม่เอ่ยปากพูด หน้าบูดทั้งวัน แต่ห่านตัวนั้น ส่งเสียงเป็นเพลง อีเลงเคงโค้ง อุ้ยเบื่อจริงๆเลย ไม่มีอะไรทำเลยเนี่ย น่าเบื่อ ไปอ่านหนังสือดีกว่า เอ๊ะ ตรงต้นไม้มีคำมีสระอาด้วยนี่ คำนี้พี่ห่านรู้ มันอ่านว่าห่าน อ้าว ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีสระอาเหมือนกัน คำนี้พี่ห่านก็รู้ อ่านว่า หน้า นี่ ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน มีสระอาด้วย คำนี้พี่ห่านก็รู้เหมือนกัน อ่านว่า ปาก ไปอ่านหนังสือดีกว่า ว้าว ไปอ่านหนังสือ เขาลือโฆษณา เที่ยวสุดสัปดาห์ เชิญมาเมืองใหญ่ เจ้าห่านอยากไป ส่งเสียงเป็นเพลง อีเลงเคงโค้ง รีบไปแต่งตัวดีกว่า เราจะไปเที่ยวในเมืองใหญ่ เอ๊ะ ตรงนี้มีคำว่าสระอาอยู่ด้วยนะ นี่ไง คำนี้พี่ห่านก็รู้ อ่านว่า อ่าน นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็มีสระอา โอ้โห สระอาเยอะเลย คำนี้พี่ห่านก็รู้ อ่านว่า มา รีบไปแต่งตัวกันดีกว่า อู้ ว้าว เจ้าห่านแต่งตัว ไม่มัวโอ้เอ โบแดงสุดเท่ เก๋กว่าใครใคร เจ้าห่านสุขใจ ส่งเสียงเป็นเพลง อีเลงเคงโค้ง เอากล้องไปด้วย ในเมืองใหญ่ต้องมีอะไรให้เราถ่ายด้วย สวยๆแน่ๆเลย รีบไปกันดีกว่า เอ๊ะ ตรงกอดอกไม้มีอะไรด้วยเนี่ย อ้าว คำนี้ไม่มีสระอานี่นา แต่พี่ห่านรู้ มันอ่านว่า โบ ไปกันเลยดีกว่า รีบขึ้นรถแล้วรถกำลังจะออกแล้วเจ้าสิงโตรอห่านด้วยเจ้าหมูรอเราด้วย พร้อมแล้วก็ไปกันเลย ขึ้นรถแน่นขนาดอึดอัดเสียจังเครื่องยนต์ก็ดังนั่งมาแสนนานเจ้าห่านรำคาญส่งเสียงเป็นเพลงอีเลงเคงโคงโอ้ยเจ้าสิงโตอย่าดันเราโอ้ยเจ้าหมูอย่าดันเราโอ้ยเอ๊ะ เจ้าสิงโต เห็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ในนี้ นี่มีคำว่าอะไรด้วยก็ไม่รู้เจ้าห่านมาดูหน่อยเร็ว อ๋อคำนี้ไม่มีสระอานะเรารู้มันอ่านว่ารถไปรีบไปกันต่อ อืม ว้าวถึงแล้วเมืองใหญ่ สวยจริงๆเลย พบเห็นผู้คนสับสนวุ่นวาย รถติดมากมาย ซ้ายขวาน่ากลัวโอ้ยเจ้าห่านเวียนหัว ส่งเสียงเป็นเพลง อีเลงเขงโขงอุ้ยคนเยอะเหลือเกินทำไมคนถึงเยอะอย่างนี้เนี่ยน่ากลัวด้วยเอ๊ะบนตึกนี้มีคำว่าอะไรอยู่เนี่ยแต่ไม่มีสระอานะแต่พี่ห่านรู้มันอ่านว่าคน อุ้ยน่ากลัวจริงๆเลยคนก็เยอะตึกก็เยอะอุ้ย น่ากลัวมากๆเลย นี่หรือเมืองใหญ่ เหตุใดเลอะเทอะ ฝุ่นควันก็เยอะ เปรอะไปทุกแห่งเจ้าห่านอ่อนแรงส่งเสียงเป็นเพลง อีเลงเขงของโอ้ย โอ้ยควันก็เยอะโอ้ยชิไม่เห็นสนุกเลยลองไปเดินดูอีกสักรอบนึงดีกว่า โอ้ยโลโอ้ยโอ้ย เจ้าห่านเดินเที่ยว รถเลี้ยวเสียจริง จึงถูกเจ้าลิงแย่งชิงกล้องไป เจ้าห่านตกใจ ส่งเสียงเป็นเพลง อีเหลงเข่งของโอ้ยเจ้าลิงเอากล้องของเราคืนมานะเจ้าลิงเอากล้องของเราคืนมาอย่าเอากล้องของเราไป เอากล้องของเราคืนมานะเจ้าลิงเอากล้องของเราคืนมา อยากได้ก็มาเอาไปสิโอ้ยเจ้าลิงลงมาเอ๊ะ ตรงนี้มีคำว่าอะไรอยู่เนี่ยแต่ไม่มีสระอานะมีคำว่าพี่อ่านอ่านออกอ่านว่าลิงเจ้าลิงเอามาให้เรานะไม่ให้อยากได้ก็มาเอาเอง อุ้ยไม่อยากอยู่แล้วอยากกลับบ้านแล้วที่เมืองใหญ่มีแต่คนน่ากลัว กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านดีกว่า ลาทีเมืองใหญ่ บ้านเราสุขใจ ไร้เรื่องรำคาญ เจ้าห่านชื่นบานส่งเสียงเป็นเพลงอีเลงเคงคง กลับบ้านดีกว่า ขอนอนก่อนนะ เอ๊ะ ตรงนี้มีสระอาด้วยนี่อันนี้อ่านว่าบ้านพี่ห่านรู้โอ้ยไม่ไหวแล้วขอตัวไปนอนก่อนละกัน เป็นยังไงคะนิทานของครูผึ้งสนุกไหมคะถ้าสนุกนะคะเดี๋ยวทุกคนรอติดตามตอนต่อไปนะคะว่าครูผึ้งจะมาเล่านิทานเรื่องอะไรสำหรับวันนี้นะคะครูผึ้งก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ